เรามาดูนะอย่าง M ตัวเนี้ยนะในชีตของเรานะก็ใช้ลูกศรชี้ไปเลยว่า M ใหญ่ก็คือ MP ของ ชีตเดิมนะครับแล้วก็ M เล็กนี่ก็เท่ากับ MQ ของชีตเมื่อวันก่อน ใช้รหัส ไม่เหมือนกันส่วนไอ้เจ้า dx ก็ใช้แทน ds ของวันก่อนโน้นนะซึ่งตำราหลายเล่มก็ใช้ ds บางเล่มก็ใช้ dx ความหมายเดียวกันนะให้ x ก็รันไประยะทาง ei ก็คงเดิม นะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำ นะอันนี้ก็เป็นสมการเนื่องจากผลของโมเมนต์ดัด นะ เราก็เริ่มเขียนสมการ นะสมการ m ในรถเป็นคานยื่นเนี่ยให้ x รันจากซ้ายมือไป นะ x ตามชีตนะ x รันจากซ้ายมือไปขวามือ นะ x รันไป ในการเขียนสมการโมเมนต์ นะเราก็ตัดมาส่วนหนึ่ง อาจจะมาแยกเขียนใหม่ก็ได้มีแรง P แล้วก็มีระยะเป็น x ตรงที่ตัดออกมาก็จะมี shear มีโมเมนต์นะมีโมเมนต์ เราก็สามารถเขียนสมการโมเมนต์ได้ ครับ m เท่ากับ เป็นไงโมเมนต์ก็คือแรงคูณด้วย ระยะทางใช่ไหม โมเมนต์ที่เกิดจากแรงขึ้น เป็นบวกเสมอ อันนี้ P เป็นแรงอะไร เป็นแรงลงใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องเป็นลบ
คือ
ก็เป็นลบ P คูณกับ x ก็เป็นลบ px ครับลบ px นะ นี่เราก็สามารถที่จะหาสมการแรงเฉือนได้เลย ก็จะเป็น v สมการแรงเฉือนก็หมายถึงการรวมแรงรอบหน้าตัดนี้ ถ้าคิดจากซ้ายมือไปขวามือก็เป็นไงแรงลงเป็นลบเป็นบวก แรงลงจะเป็นลบแรงขึ้นเป็นบวกนะคิดจากซ้ายมือก็จะเป็นลบ P ต้องคูณอะไรไหม สมการแรงเฉือนต้องคูณอะไรไหม ไม่ต้องนะเพราะเป็นแรงอยู่แล้วก็ได้สองสมการได้สองสมการ นะ ทีนี้ ก็บอกว่า ถ้าต้องการหา ระยะโก่งตรงจุดไหน ก็ให้ใส่ อะไรใส่แรง1หน่วยตรงนั้น ก็1 unit แล้วก็ใส่1 unit เข้าไปตรงบริเวณจุด A A หรือ B จุด A นะจุด A ต้องการหาจุด A ความยาวคานก็จะเป็น L เท่าเดิม เป็น L เท่าเดิมนะครับ L เท่าเดิม เราก็มาเขียน สมการโมเมนต์ ที่เกิดจากคานในระบบ ที่เรียกว่าระบบอะไรนะระบบ Q ของเดิมนะ ระบบ Q system นะ เราก็นำมาเขียนโดยให้ x รันจากซ้ายมือไปขวามือ เหมือนกัน x ก็จะรันไปนะ ถ้าเราแยกรูปมาเขียน เป็นรูปเล็กๆตัด section มา x หนึ่งนะเราก็จะได้ ดังรูปก็คือ1 unit แล้วก็ x ก็รันไป ตรงที่เราตัดทุกครั้งเนี่ยก็จะเกิด shear กับโมเมนต์ดัดใช่ไหม จริงๆแล้วมีแรงแนวแกนด้วยแต่ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ไป นะเราก็เริ่มเขียนสมการ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็น MQ ใช่ไหม นะของใหม่เราให้เป็น M เล็กแล้วกันนะสมการ M เล็ก สมการ M เล็กเท่ากับ สมการโมเมนต์ก็คือเป็นการรวมโมเมนต์รอบจุด หรือรอบหน้าตัดตรงนี้ครับ ก็ได้จะเกิดจากแรง1 unit คูณกับระยะ x ก็ได้เป็น1คูณ x เป็นลบ ทีนี้1เนี่ยเขาไม่นิยมเขียนใช่ไหม ก็ให้เป็นลบ x นะก็สรุปว่าสมการ m เนี่ยก็คือลบ x m เท่ากับลบ x นะ ต่อไปสมการ v เล็กนะหรือว่า vq ของเดิม ก็จะเท่ากับ แรงลงก็จะเป็นลบ1ก็ได้เป็น2สมการออกมา เสร็จแล้วก็นำสมการที่เราหาได้เนี่ยไปใส่ ในสมการ virtual work ของเราแล้วก็ integrate หาค่าออกมา